ใคร เฮ้ยมึงโกหกกูแล้ว
อะไรอ่ะ
ไอ้นี่ไม่ใช่บางมันเต้นแดนเซอร์กูเมื่อกี้
ผมรับหน้าที่
เอาเชิญเป็นคนพากย์ครับผม
โซโล่นะ
โอ้ยโซโล่ด้วยเขาเรียก
กราบสวัสดีครับ คงยังจำผมได้นะ ผม ชายสามไม่ใช่ชายสี่นะครับชายสี่เทวเนศหรอก วันนี้ขอพาผู้มีเกียรติ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมขอขัดสักแป๊บได้ไหม คือไอ้ชายสามอะไรเนี่ยไอ้ไวครูครั้งที่แล้วก็เป็นชายสาม ผมอยากเห็นเป็นคนอื่นบ้าง
เป็นใครครับ
แสวงได้ไหม
เป็น
ครับรู้จักแสวงหรือเปล่ารู้มั้งรู้น่าจะรู้
24
ครับผม
24ไปเล่นด้วย
ครับ28
เอา28
แสวงเขาจะมาไหนลองพูดแสวงให้ดู
ผู้แสวง
ทำท่าทำทางได้
ก่อนอื่น ผมขอกราบสวัสดี คุณพ่อแล้วก็คุณแม่ด้วย โอ้ สวายหลานชายแสวง หัวเราะกันใหญ่เลย
ขอสักก่อน
ขอก้อนหนึ่งขอก้อนหนึ่ง เดี๋ยวคุณเป็นอะไรฮะ
เหลี่ยมลิเกภาคเหนือ
อ๋อเรียนภาคเหนือโอเค
ลิเกภาคเหนือ
อ๋อโอเคครับ
อะโอแล้วสวาย อาลานชายแสวง
โอ้โห คุณได้ไหมเนี่ย ได้ครับ โอ้โห ไอเนี่ยมือไม้อ่อน
ผมได้อยู่แล้วนะพี่
เอาครับเอางั้นเชิญตามท้องเรื่องเลย
ขอเชิญท่าน
เดี๋ยวพี่ขออนุญาตเก็บตังค์แป๊บนึงพี่
กูจะพูดได้ยังเนี่ย
เอาเลยครับเอาเลย
ไปเลยฮะ
ขอเชิญท่านผู้มีเกียรติมาพบกับ หนังเรื่องนี้ ลงทุนสร้างประมาณ 2,000 ล้านบาท เราจะเสนอท่านในท้องเรื่อง บางไส้ไก่ครับ ดวงจันทร์ช่างแจ่มกระจ่างซะเหลือเกิน ขอเชิญพบ เจ้าเมืองอังวะ
อิราวดี
เป็นไง
บิดอายก็ไม่ล่ะต่อวงจรผิด
มันต่อไงเจ้า
ส่งแสงสกาว
พบกับเจ้าเมืองอังวะ บุรุษผู้มีจิตใจโหดเหี้ยม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยช่วยกูด้วย
อะไรฮะ
คอเป็นตะคริวอ่ะ
เออ เป็นอะไรตอนนี้ล่ะเราเป็นเจ้าเมืองคนบน เดี๋ยวปัดควันให้เห็นชัดๆเลย
ท้องฟ้าในค่ำคืนนี้ ดวงจันทร์อันสว่างสว่าง ดวงดาวระยิบระยับ เหมาะที่สุด สำหรับการเติมดาว
เกาะดาวเติมดาว ดาวอะไรของเรา ไม่ได้ดาวเลย โอ้
รถทะเบียนตชดรเรือ8155นะครับ ช่วยไปขยับรถด้วยครับตชดรเรือ8155
โอ้ย
ตุ๊กตุ๊ก ตุ๊กตุ๊กจะชนกู เฮ้ยตุ๊กตุ๊กจะชนกู
ตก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  ไอ้มีไอ้บ้าเจ้าบ้าอะไรมาดมกาวหน้าเวที เรากล่าวเนี่ยเราจะไปตีเมืองเขา
ภายในแผ่นดินอังวะ ข้าพเจ้านามว่าอัง
อังอะไร
อัง อังอังอัง
เจ้าบ้านอะไรชื่ออังก็เลยมากู
สิ่งที่ข้าปรารถนาเป็นยิ่งนัก
เออ
คือแผ่นดินใจกลางเมืองของกรุงศรีอยุธยา
โอ้โห
ค่ำคืนนี้เหมาะเสียยิ่งนัก
จะเติมดาวใช่ไหม ไม่ต้องเติมดาวแล้วนะ สงสัยเจ๊ส้มเนี่ยจะโดนไฟดูดนะ
ข้าจะยกกองทัพในค่ำคืนนี้ แต่สิ่งสำคัญว่าข้าจะมีชัยหรือไม่ ต้องปรึกษากับโหรหลวง โหรหลวงสุกี้ มาหาข้าเดี๋ยวนี้ ไอ้โหรหลวงสุกี้ มึงอยู่ไหน
กำลังเดินทางมาขึ้นเฝ้าพระองค์ท่าน เพื่อทำนาย ว่าเหตุการณ์ที่ยกทัพในครั้งนี้ จะเกิดอะไรขึ้น
ไม่ต้องเติมแล้วมึง ทิ้งไปเลยยาวเติมมึงเฮ้ย ไม่ต้องดู
อ้าว
ไอ้นี่ตัวก็ไม่รู้ว่าเป็นม้านะมึงอะแต่จิ๊กเนี่ยม้านะ มีแก้วหน้าม้าด้วยมึงอะอะไรไส้ฟันไม่เหลือเลย
อุปราชแมงเจงหวง
อะไรครับเป็นเจงวง
ดีมากที่ดูแลอาชาของข้าพเจ้า ไอ้สุเกะ สาเหตุที่ข้าพเจ้าเรียกท่านมาในครั้งนี้ ข้าจะให้ท่านนั้นทำนายดูสิว่า ศึกสงครามในครั้งนี้ ข้าจะมีชัยหรือไม่ ทำนายเดี๋ยวนี้ไอ้สุเกะ
เฮ้ย เขาเรียกมึงอะ
ไอ้สุกี้ มึงจงทำนายดูสิว่าดวงชะตาของกู กษัตริย์แห่งแผ่นดินอังวะมีทางกองทัพสู่กรุงศรีอยุธยาข้าจะมีชัยหรือไม่ ทำนายให้เขาฟังดิ
ไม่เอาสิ เนี่ยกำลังเล่นละครอยู่มีอะไรคุยกันบ้าง เออ เราอย่างเงี้ย แล้วจะไปให้หน่อยได้ยังไงอะฮะ
ทำนายมาสิไอ้สุเกะ
ทำนายไป โอ้โหไอ้นี่มองภาพแม่นน่าดู
เป็นยังไงวะ
โอ้ยไอ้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 
อ้าว
ไอ้ไม่ได้ไม่ได้โอ้ยไอ้
ทำไมจะตีเขาเป็นใบ้เนี่ย
เป็นใบโหราเป็นใบ
มันแปลว่าอะไรวะ
คืนนี้ พระจันทร์มีสง่าราศีมาก
เออ
สมควรแล้วที่จะยกทัพ ไปตีกรุงศรีอยุธยาพระเจ้าค่ะ
ดี ไอ้สุเกะ การที่เดินทางเข้าสู่แผ่นดินอยุธยา กูได้ข่าวจากทหารมาเร็ว ว่ามีหมู่บ้านหนึ่งนามว่าบางไส้ไก่
ไอ้ไอ้
มีเหล่าขุนพลถึง5 คน ที่มีฝีไม้ลายมือจะมีเส้นทางไหนวะที่จะหลุดพ้นจากไอ้5ขุนพลนี้มึงทำนายนะดูสิ
โอ้ยไอ้ไอ้ ไอ้โยนนี่เอาจะก่อนโอ้ย โอ้ย มันคนเดียวพอ
มันก็เขิน
แค่นี้ก็ปวดหัวจะตายห่าอยู่แล้วต้องมาแปลให้มันอีก
ไอ้สุกี้ ดี วันนี้แหละถึงเวลาแล้ว ที่กูจะตีกรุงศรีอยุธยา มันจะเป็นเมืองขึ้นของข้าอังวะ
คันวะ มึงคันมึงไปเกาข้างในเลย
มันคันข้างในฮะ
เออเอา เฮ้ย
แต่อย่างนั้นอย่าได้ช้า
ดีนะไม่มีใครรู้ว่ามึงไอ้ทะเนศ
เข้าตัวรางวัลครับหมามุยหน้าเวที
เออ รับรางวัล โอ้โหผมละขำมุกลื่นของคุณจริงๆขอบคุณมากครับ
ไอ้สุกี้
สุกี้รับรางวัลด้วย
มึงมานี่ดิ
รับรางวัลด้วย ลืมไปว่าหูมันหนวก ไอ้เนี่ยมันเก่ง
ไอ้สุกี้ มึงเบาๆมั่งก็ได้ เว้นไว้กูมั่งเลย ไอ้สุกี้อย่าได้ช้า กำลังพลทหารช้างมา พร้อมยังวะ
ไปเร็ว พร้อมแล้ว
ไอ้งั้นเดินทางเข้ากรุงศรีอยุธยา
ไป
มาให้กูเดี๋ยวนี้
และแล้ว กองทัพของเมืองอังวะ ก็ยกกองทัพเข้าตีกรุงศรีอยุธยา
เร็วเร็วเร็ว อันนี้แผ่นดินอาวะไปแล้วเหรอครับ อาวะไปแล้วครับ
แล้วมีอีกหรือเปล่าครับ
มีอีกนะ
ทีนี้ เราก็จะขอกล่าวถึงหมู่บ้าน บางไส้ไก่
เสียงเป็นอะไร พูดไม่ดี
บางไส้ไก่ครับท่าน
อยากดูละครเรื่องนี้น่าดู
สุดยอด สุดยอดสุดยอด เอาตีแค่นี้ตีแค่นี้
กำลังจะควงเลย
ควงอะไร
เอาขออีกนิดนึงกำลังจะควงโชว์เลย
โอ้โห นี่ มึงเต้นอะไรของมึงเนี่ยเดี๋ยวให้ตะแหวงด่าซะเลยตะแหวงด่าเนี่ย
ไอ้จันไร
โอ้ ด่าเฉย ไม่กลับอีกเหรอมึงเนี่ย
เออพี่มาทำไมครับเนี่ย มาคนเดียวเลย
ผมนั่นแฟนมา
รับแฟนมา
ผมชื่อว่าทัพครับเป็นขุนพลแห่งหมู่บ้านบางไส้ไก่
โอ้โหเป็นคุณพลเอกเลย
มีคนรักแล้ว
มีคนรักแล้ว คน
แฟน
แฟนจ๋า
แฟน
แฟนชื่อว่าอะไรฮะ
น้องแฟง
อ๋อ
อีแฟงอ่ะอีแฟง
เนี่ยชื่อแฟง
เออ
แฟนชื่อแฟง
แฟง เจ้าอยู่ที่ใดกันเหลือ
สมรักเกี้ยวพาราตรีระหว่างไอ้แฟงกับไอ้ทับ
บ้านของพี่ทำนา ปลูกข้าวทุกเมื่อ
นาเรือขายเกลือเพื่อซื้อข้าวกิน
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
เสียตัวยุพิน
โอ้โห
อยู่สมุทรสาคร
ได้มาเจอคนงามคนงามมาเที่ยวดาวคะนอง
โอ้สงสารน้องเขาเหลือเกิน
ว่าสู่ ที่มาพบที่นอกรอ
อย่าไปจังที่สมุทรสาคร
ถ้าหาว่าวอน กลัวไม่
เที่ยวหน้าปลูกข้าว
น้องก็ทำนาเกลือ
หนุ่มนะเขาไม่ทอดทิ้ง ถ้าพี่จะไปขอ ลูกกับพ่อกับแม่
โอ๊ยไม่ต้องไปขอไปแท้ พ่อกับแม่ว่ากูก็ไม่ได้
พี่ไก่แล้ว พ่อแม่ว่าไงแล้วกูจะเหลือเหรอ
โอ้
น้องพูดเล่นค่ะ
เฮ้ยน้องอย่าไปยืนตรงนี้
ว่าไงคะ
มาทางนี้ เดินทางนี้ มาทางนี้
อะไรคะพี่
มายืนตรงนี้
ค่ะ
เออยืนเฉยๆนะ
ค่ะ
และแล้วเขาก็พูดขึ้นมาว่า ฉันไม่ยอมยืน
นี่ลิ้นมึงเป็นอะไรอ่ะ มีอะไรจะพันจังเลย
จะมาหลอกพี่ท่าน้ำทุกวันเลย พี่ก็จะกลับ
เฮ้ยกูว่าไม่ใช่แฟนแล้ว
จะอะไรวะ
ว่าแตงโมเนี่ย
ใครเด็กโมจะหากแล้ว
พี่ทัพคะ
แฟน
ตั้งแต่ที่เรามาเจอกัน ที่กระสีที่สมุทรสาคร
นี่ฟันเป็นแม่ใช่ไหมเนี่ย ฮะ
น้องย้ายมาอยู่กับพี่ ที่หมู่บ้านบางไส้ไก่แล้ว พี่ไม่ไปขอน้องกับพ่อกับแม่สักทีเลย แอบมาพอดรักที่กลางทุ่งกลางนาแบบนี้ทุกวัน ถ้าใครมาเห็นเข้า น้องจะเสียหายนะคะพี่
เออ กูว่าถ้าท้องขนาดเนี้ยมันคงไม่มีคำว่าเสียหายอะไร
ไม่ท้อง
มันท้องไม่เลิกเลยอะ
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
อ้วน สมบูรณ์
หม้อข้าวหม้อข้าวเอามากิน
แฟน
จ้ะพี่
พี่สัญญากับแฟน พวกพี่คือขอแฟนแน่ๆแต่ตอนนี้สงครามอังวะมันยังไม่สงบลงพี่มีหน้าที่ต้องปกป้องหมู่บ้านบางไส้ไก่ พี่ต้องออกศึกสงครามครั้งนี้ก่อน
จริงเหรอจ๊ะ
จริง
น้องเป็นห่วงพี่จังเลย
แฟน
เราจะทำยังไงกันต่อไปนะจ๊ะพี่จ๊ะ
กูเกลียดมึงมากเลย พูดธรรมดาได้ไหม
ธรรมชาติค่ะพี่
ธรรมชาติ แฟนฟังพี่ดีนะ
ค่ะ
พี่ต้องออกศึกก่อนครั้งนี้
ค่ะ
เสร็จศึกเมื่อไหร่พี่กลับมาพี่ไปสู่ขอแฟนแน่ๆออกศึกข้านึกแต่รบ
แฟนจะรอนะจ๊ะ
แต่รบ
ไง
จบศึกข้านึกแต่รักเจ้าเท่านั้น
โชคดีไง
หากได้ชีวิตกลับมา กัน
โชคดีไอ้ทัก
อ้าวแล้วมึงไม่เข้ามาหากูล่ะ เวลานัดจะไม่ฟังหรอก เดี๋ยวแทงแม่งซะดีไหม
นะ เอาไว้แทงศัตรูดีกว่า
เวลานัดจะลอยหน้าลอยตาแหลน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 จัง ลอยแล่ลอยแล่ลอยแล่
แหลน ขอร้อง
ไม่ได้หรอกเดี๋ยวนอนนอกบ้านอีกตัว จะหาหมาเป็นเพื่อนกูแล้วอ่ะ
เดี๋ยวตื่นมามดก็ขึ้น
พี่ไปก่อน
จ้ะพี่
พี่จะรีบกลับมา
จ้ะ
โชคดี
โชคดี
และในขณะนั้น
ไปก่อนนะแฟน
ก็ขอท่านผู้ชมมาพบกับวีรชนหมู่บ้านบางไส้ไก่
ไอ้ควายเดินไปหน้าไปทีเนี่ย มึงต่อเขาให้ควายกูทีเถอะ
เฮ้ย ตัวอะไรอะ ตัวอะไรอะ
ควาย
ควาย ควายที่นี่รูปร่างเหี้ยอย่างนี้เลย อะไรเนี่ย เฮ้ย มึงชื่ออะไร
มึงชื่ออะไร
ถามกู
เออ
ลูกหลานจันหนวดเขี้ยว
มีนามว่า
เจียวหนวดขาว ไม่เสียแรง
มึงขาวขนาดนั้นเลยเหรอวะ ไอ้นู่นแล้วว่าชื่ออะไรวะ
ชื่ออะไรวะ
ลักษณะนี้คงไม่ได้นึกมาแต่มึงอะ ถามมันอีกที
ชื่ออะไรเรา
ชื่ออะไรวะ เฮ้ย
ฮะ
กูว่าปล่อยแม่งไปดูแล้วอีตัวนู้นไม่ฮาแล้วอะ
มึงชื่ออะไร
ลองมากูมั่ง
มึงชื่ออะไรวะ
ในนามของกูเป็นลูกหลานของพ่อทองเหม็น
มึงชื่อ
ทองแดง
ยังมีคิดคัดคิดคัดบ้าง
ยังพอกุบกิบกุบกิบกันไป
เพื่อนรัก ศึกครั้งนี้อังวะยกทัพประชิดติดกรุงศรี
เออ
เป็นหน้าที่ของเรา ที่ต้องต้านศึกในครั้งนี้ รวบรวมสมัครพรรคพวกแต่ที่ข้อสำคัญ เราต้องมีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
ใครวะ
พระครูกวยก็ไปโย
ฮะ อะไรนะ
พระครูควยก็ไปโย
ครูกวยก็ไป
กูได้ยินมึงนะชัดๆเลยเอาคนพูดชัดๆก็ไม่ให้มันพูดมึงเสือกพูดเองก็เป็นผิดไป
พระ
กู
พระครูพระครู
พระครู
กวย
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 เอา อึ้งอ่างอึ้งอ่างอยู่นั่นแหละพระครูกวยอยู่ไหนอะ
พระครูกวยก็ไปโยเชิญหมด เดี๋ยว เฮ้ย กูว่าไอ้พระตัวเนี้ย เหมือนมันโดนบังคับ
เอ้า เฮ้ย
ลุงต่อยให้มันดี
ลงไป เล่นพอ ไม่รู้เรื่องอะไร
นี่พี่ออส
ไม่เนี่ยมันไม่โดนบังคับหรอกกูรู้ว่ามันเติมมาเยอะ
หลวงพ่อนั่งก่อนหลวงพ่อ
ปกติมันไม่ออกมาหรอกแสดงว่ามันเติมมาเยอะ
เรียกชาวบ้านมารวมตัวกันด้วย
นั่งดีๆ
นิมนต์ครับหลวงพ่อครับ พ่อไปข้างหน้า
หลวงพ่อนิมนต์ครับนี่หลวงพ่อ มึงก็เช็ดมันอีก เออ
ยังไงลูก
พ่อ
ไม่เล่นด้วยไม่เล่นด้วย
อย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่น
มึงไม่รู้อะไร
อีตัวนี้ไม่ได้ออกมาเล่นง่ายๆนะมึง
เออ ไม่ได้ออกมาได้ง่ายนะต้องเติมมาเยอะ
แม่งไม่ได้ลีโอสังกระป๋องแม่งไม่ออกแน่ เอาเชิญเฮ้ยนมัสการหลวงพ่อนะนั่งลงนั่งลง
หลวงพ่อนั่งเลย
นิมนต์นิมนต์หลวงพ่อ
อีนี่เขาเป็นใครเนี่ย
นี่ถามจริงๆนะหลวงพ่อนะ จะให้กูนับถือมึงไหม
ไม่นับไม่นับ
อยู่แม่ไม่เล่นด้วยเชิญ
หลวงพ่อนิมนต์
เรียกชาวบ้านมารวมตัวกันด้วยชาวบ้าน
ได้เอา โอ้โห เอาวางไว้ข้างบน ผ้าจีวรเลยจ้ะ โดนพอดีว่าโดนถูกเนื้อต้องตัวสีกาไม่ได้ ขอขอบคุณ ญาติโยมที่เดินทางหลั่งไหลกันมานะครับ มาหาอาจารย์ อาจารย์นั่งเลยครับไม่มีใครดึงครับนั่งได้เลยครับ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มานั่งมานั่ง
กูถึงว่ากูถามว่าพี่อ๊อฟเป็นพระแม่งไม่ค้านหาอะไรเลย มันเติมไปเยอะ
นั่งดีๆของกูก็ดีอยู่เลย
เอายืนค้ำหัวไม่นั่งเลยนั่งดิ โอ้ พอดีว่านกมาหลอกบินผ่านนะเมื่อกี้
หลวงพ่อ
เป็นไรวะ ผมมาดิ วันไหนจะใส่อารมณ์นะ น้ำเปล่าก็น้ำเปล่าไปเลยอาจารย์ไม่สั่งมา
เออ ลูกศิษย์หลวงตาเอง
หลวงตาครับ
ว่าไง
ศึกครั้งนี้เอาว่ายกทัพมานับหมื่นนับแสนชาวบ้านพวกเรามีแค่นับร้อย
แป๊บนึง
ครับ
ใครเรียกกูมาเนี่ย
เขานิมนต์มา
เมื่อกี้กูนั่งอยู่ข้างในอ่ะ ไอ้น้องมุกอ่ะไอ้มุกอ่ะ
อ่า
เขาขอเลฟี่
อ่า
กูก็เซลฟี่ด้วย กูมองแล้ว นึกถึงพ่อกูเหลือเกิน
ไม่ใช่
เหมือนขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมเนี่ยนิมนต์หลวงพ่อมาแล้วผมถามจริงๆเออ
ว่าไง
ใครเขาเรียกมึงมาเนี่ย
อันนี้ไม่หมดตัวอีก ไม่เล่นก็อยากจะเล่นจัง
เสียงไม่มีและขยันพูดซะด้วย
เอาให้อยู่ด้วยพอประชุมด้วยกัน
หลวงพ่อครับ ผมอยากได้อะไรเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเครื่องรางของขลังหลวงพ่อมีไหม
ลูกศิษย์เอ้ย
ครับ
ไอ้เครื่องรางของขลังนะมันอยู่ที่ใจมันไม่จำเป็นต้องมีหรอกหลวงพ่อไม่มีให้เองหรอกลูก
มีผมเห็นอยู่
ไม่มีหลวงพ่อไม่ได้ปลุกเสก
มี
ไม่มีว่ะ
เนี่ยไงลูกประคำเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย ไม่ใช่
เนี่ย
ไม่ใช่
กูเห็นนั่งถ่างมานานแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ เอาคืออะไรวะ
งูจงอาง
งูจงอางโอ้โหใหญ่ซะด้วย งูจงอาง
อ้าว อีกเอา
ใส่นี่ไปแล้ว
ไหนบอกอะไรเนี่ย หลวงพ่อ
ไหนลูก
จะทำไงดีครับ
อ้าว
อ้าว
เอ็งจะไปทำศึกทำสงคราม
ครับผม
ความพร้อมในหมู่บ้านมันต้องมีลูกเลย เพราะฉะนั้น จงโชว์ให้พ่อดูว่าพวกเอ็งมีความพร้อมกันแค่ไหน
ซ้อมฝีมือเพลงดาบเพลงทวนให้หลวงพ่อดู
ได้เลย
อาจารย์กำลังเข้าแถว
มาเกิดพร้อมแล้ว ก็ ซ้อม ออกกำลังกายให้ดีจะได้มีกำลังทำให้มีกำลัง จะเอาแรงที่ไหนไปสู้
ความสามัคคีมันต้องมีภายในหมู่บ้านนะ
ไม่วะ ไม่ใช่
ออกไปทำไมวะ
อย่าโดนตัวศีรษ นะครับผม
โยม เต้นไม่ได้ เดี๋ยวมันจะเลื่อนกำหนด เต้นไม่ได้หรอกเพราะว่าเขาไม่สมควรจะเต้นนะ
ทำไมอ่ะ
หรือว่า ผมจะพูดยังไงนะ
ไปหลวงพ่อ
ถามแม่หลวงพ่อ
หลวงพ่อนำหน้าเลยทำศึก
ความที่ความของพวกเอง
หลวงพ่อเป็นไงบ้างถามนี่ครับ
ความสามัคคีของพวกเองมันไม่มี
อ้าว
ความแข็งแรงของพวกเองมันไม่มีอยู่ที่ไหนกันวะฮะ ดูหลวงพ่อเป็นตัวอย่าง
เสยทำไมมีผมเหรอ เออ
ไม่
ไอ้นี่เขาท่า ได้ ต้องช่วยกันอย่างนี้
เนี่ย เขาเห็นท่าแท้มึงหมดแล้วอ๋อ ไปหลวงพ่อ
หลวงพ่ออะไรหลวงพ่อ
นำหน้าไปทำศึกเลย
ไปทำศึกกับเขา
หลวงพ่อนำหน้าเลย
หลวงพ่อนำหน้า
ไป
และแล้ว ทัพศึกของเมืองอังวะก็มาตีรอบเมืองใต้บางละมุง